สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อัพภูมิพัฒน์ครับผม
เก้านพเก้านะครับ
อันนี้เราโชว์เป็นสินค้าเลย
ใช่
ได้มีโอกาสเจอเราสองคนสักทีในเนื่องในโอกาสดีๆวันนี้เลย
ครับผม
กับ fan meeting คู่ครั้งแรกของเราเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็
ก็
ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนเนาะแล้วก็ความจริงแล้วเราพวกเราก็เตรียมการกันมานานในระดับหนึ่งก็
อืม ใช่ ก็ก็อย่างที่เตรียมการมามันก็ตื่นเต้นไม่เท่าหน้างานอ่ะวันจริงใช่เพราะว่าเราได้ทำอะไรหลายหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นดนตรีสดเนาะมันก็แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเราต้องเล่นกับกับหน้ากล้องแล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องเล่นกับน้องๆสัตว์อะไรคุณได้เล่นกับปลาทองด้วยนี่
จริงจริงจริง ใช่ อ่า จะโอ้โห โหเล่นกับกระต่ายปลาทองสุนัขแมว
ส่วนผมนี่ต้องขับรถกับน้องูแมว
หม เฮ้ยผมเห็นละเออเออ
ใช่ ได้เลือดด้วย
อืมเลือดอ๋อคือแมวข่วนคุณเลือดออก
เปล่าขับรถ <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย ครับ
ครับก็เออจริงๆแล้วก็มีการเตรียมตัวกันมาสักพัก
อืม
แล้ว
ขนาดไหน
ใช่
ใช่ก็ ฝึกฝึกเนี่ยแหละครับฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับผมประมาณห้าชั่วโมง
ก็สักพักแหละ <laughs> อ่า ครับผมใช่ห้าชั่วโมงเพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เราใช้ feel ความสดใหม่ในการเข้าไปถ้า
อ๋อเดี๋ยวเหมือนมุกใช่ไหมเดี๋ยวมันไม่สดฮะ
ใช่ ถ้าเราเตรียมมาแล้วเวลาหน้างานเนี่ยมันก็จะแบบว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นคิวมันเออ
อ๋อมันจะช้ำมันจะช้ำอ่ะเราต้องการความสดใหม่เช่นสีเหลือง
ใช่
ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาแล้วยังไม่เอาแล้วโอเค
ไม่เอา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  ขอ ขอ
ขออะไร
ขอไม่เอา
ขอร้อง
ขอร้อง
ครับ
นะแล้วโชว์อะไรที่แบบพิเศษที่สุดเหมือนกับยากที่สุดที่เราที่เราทำในวันนี้
ทุกอันนะ
ทุกอันจริงๆทุกอันเพราะว่า
อืมจริงทุกอันเลย
อ่ะผมยกให้อันหนึ่งอะ เล่นกีตาร์กับร้องเพลงเพราะว่า
เออ
ก็เป็นเหมือนครั้งแรกนะใช่
ใช่ที่เราได้ทำสิ่งนี้ร่วมกัน
ก็ไม่รู้ว่าออกมา พร้อมเพรียงกันหรือเปล่าหรือว่า
<laughs> อาจจะไม่พร้อมบ้างจะอาจจะตกหล่นบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม
เออ เออใช่ แต่ก็เป็น feel สนุกสนานนะเพราะว่าเพลงเราก็เพิ่งเลือกมาเพราะว่าตอนแรกอะคิวนี้เราก็ยังไม่มีเข้ามาแล้วก็เอ๊ะก่อนก่อนก่อนจะจบไลฟ์เนี่ยก็พี่ๆเขาก็ขอเอออยากให้มีอะไรเนี่ยที่ออกมาเซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่
ก็เลยเลือกเลย
ก็เลยเลือกเลยเพลงนี้ก็เลยปรึกษากับพี่ๆเออเพลงนี้ก็ได้
<laughs> ครับผมก็
ฮะ
ความจริงแล้ว ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นแบบว่าหมายถึงว่า
ยากตอนคนร้องต้นฉบับแหละฮะ
ใช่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 ยากยากยากคือ เอาว่าอาจจะเป็นน้องๆเป็นน้องๆที่มาร่วมกันในวันนี้เนาะก็
อืม อืม
เอาจริงๆเราก็เราคือผมมาเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าควรจะเล่นกับน้องๆเขายังไงอะแบบไม่รู้ว่าจับไปแล้วเขาจะตกใจหรือเปล่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ใช่ อย่างผมเนี่ยก็ตีกับน้องๆเยอะมากตอนอยู่ในรถอ่ะ ถ้าได้เห็นเบื้องหลังนะคือแบบ
แต่น้องๆก็ให้ความร่วมมือร่วมมือที่ดีครับผมก็
ใช่
รู้คิวรู้คิว
รู้คิวฮะเพราะว่าผมป้อนอาหารก่อนเลย
อ๋อ
ให้อิ่มก่อนให้อิ่มก่อนแล้ว
มีหน้าล่ะน้องเขาถึงไม่สนใจผมเลย
แล้วน้องจะนิ่งมากมันเป็นทริคมันเป็นทริค
อ๋อเป็นทริคเป็นทริคครับผม
ใช่
เล่นกีตาร์ถือเป็นกิจ ที่เราเล่นด้วยกันครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับครั้งแรกฮะก็คืออย่างที่พี่ๆเขาขอมาแหละเพราะว่าเอ้ยอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แบบ
ใช่ครับ
exclusive ตามชื่องานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
แล้วเราสองคนมีส่วนร่วมในการออกไอเดียของโชว์ครั้งนี้ยังไงบ้างเอ่ย
เราก็
มีอะไรนะครับ
มีส่วนร่วมในการออกไอเดียของโชว์
อ๋อ
ก็มีฮะก็คือเล่นเป็นตัวเองครับนี่คือส่วนร่วม
ใช่เล่นเป็นตัวเองครับผมแล้วก็
ในการออกไอเดีย
แล้วก็เพลงเนาะเรื่องของเพลงที่เลือกมา
ใช่ฮะ
เพลงที่เลือกมามีความหมายอะไรยังไงไหมคะอยากสื่ออะไรยังไงไหมคะ
ความจริงแล้วเป็นเพลงที่น่ารักอยู่แล้วทุกเพลงซึ่ง
อืม ใช่
อาจถ้าถ้าสมมติว่าเรื่องของเพลงของซีรีส์ที่เราเล่นไปอย่างเงี้ยเรื่องนับสิบแล้วจูบอย่างเงี้ยก็ด้วยด้วยเพลงมันก็สื่อสารอยู่แล้วเป็นในซีรีส์อยู่แล้วซึ่งผมว่าก็เป็นเพลงที่ดีที่ที่เรานำมาใช้
อืม อืม ใช่ ก็เราก็เราก็มาเจอกันเพราะซีรีส์ส่วนส่วนอีกเพลง
ใช่
Lucky นะมันก็แบบว่าเป็นเพลงที่เราเราตัดสินใจคุยกันแล้วก็ตอนแรกก็มีหลายเพลงมากแต่เออเพลงนี้ความหมายดีมาก
Lucky ของเจสันมราส ใช่ เพราะว่าเพลงอื่นอาจจะไม่รู้จักกันแล้ว
อืม อาจจะไม่รู้จักกันก็ผมรู้จักบ้างอาไม่รู้จักบ้างเราก็เออเลือกร้องเพลงที่มัน
เออ ใช่ จนมาลงเอยที่
เรารู้จักแล้วก็
คิดว่าคนอื่นๆน่าจะรู้จักแล้วความหมายดีด้วยจริง
ความหมาย เสียงสูงมากขอบ่นนิดนึง
ตอนแรกที่เลือกมาก็ไม่คิดว่ามันสูงขนาดนี้
อ่า
ใช่
นะแล้วทั้งสองคนนะทำกิจกรรมร่วมกันมาคู่กันแบบเยอะมากเลยอะมีอะไรที่อยากทำคู่กันแล้วยังไม่ได้เคยทำอีกบ้างไหม
ดำน้ำ
ดำน้ำใช่ปะดำน้ำคู่แล้วก็แบ่งถังออกซิเจนถังเดียวอะไรเงี้ยป่ะ
ปีนเขา ปีนเขาไม่เป็น ตายนะ
อ๋อ
ตายนะไม่รอดนะอันนั้นอะ
อ๋อกะเวลาเอาดิก็จริงๆมีมีหลายอย่างมีหลายอย่างที่อยากอยากลองทำอืม
อืมก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำครับผม
อืม แฟนมีตครั้งนี้มันเป็นแฟนมีตออนไลน์อยู่เนาะถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะแบบได้เจอกับแฟนๆทั้งแฟนเอ่อแฟนต่างประเทศอย่างเงี้ยประเทศแรกที่เราอยากไปทำแฟนมีตด้วยเลยคือประเทศอะไร
ความจริงก็อยากไปทุกประเทศใช่อยากไปทุกประเทศแต่ว่าตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเอาให้เจอที่ไทยได้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ใช่
จากสถานการณ์เนาะที่น่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้เนาะ
แต่แต่เอาจริงๆนะนี่เป็นออนไลน์ยังชิลนะ
อืม
ถ้าได้ไปร้องสดเต้นสดต่อหน้าแฟนๆทุกคนเนี่ย
งานตื่นเต้นจัดเลยอะ
ขาสั่นแน่เลยอะ
จริง
คงไม่มานั่งปากเก่งกันแบบนี้
<laughs>
โอเคฮะแต่ก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆฮะ
ครับผม
เพลงต่างๆที่ว่ายากเสียงสูงสูงสูงนะถ้าให้คะแนนการร้องเพลงของทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างให้กันเท่าไหร่บ้างเอ่ยเต็มสิบ
ให้ตัวเองหรือว่า
ผมให้
ให้ให้
อ๋อ
ผมให้คะแนนความพร้อมเพรียงดีกว่าแล้วก็ไปด้วยกันได้ <laughs> ถึงถึงถ้าใครจะมองว่าเพี้ยนหรือไม่ดีเนี่ยแต่คือเราไปด้วยกัน <laughs> ใช่ไหม
เราไปด้วยกัน
เราเราให้คะแนน
เราไปด้วยกันจนสุดทางใช่
เราไปเราให้คะแนนความไปด้วยกัน
เราไปด้วยกันจนสุดทาง
ใช่ครับ
ประมาณห้า
เออประมาณนั้นแหละฮะไม่กล้าให้เยอะหรือให้น้อยเกินไป
<laughs> เป็นคนกลางๆเป็นคนกลาง
อ่ากลางๆฮะ
เราสองคนสนิทกันขนาดนี้คือแบบ มีมีอะไรที่แบบขุ่นเคืองใจกันบ้างไหมบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คำถามนี้เจอบ่อยมาก
เออ
แล้วผมก็อยากรู้จริงๆนะว่าเออผมเคยทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเขามีอะไรงอนผมเพราะว่าบางทีผมก็ ทำอะไรคิดเร็วทำเร็วแล้วก็แบบว่าอาจจะพลั้งแต่เฮ้ยเราก็ลืมคิดไงเราก็อยากรู้จากปากเขาแต่เขาก็จะบอกแหละทุกสัมภาษณ์ว่าไม่เคยไม่มีไม่มีแต่ผมอยากรู้จริงๆเราจะได้ปรับปรุงไง
มัน ไม่มี ไม่เคยมีก็ไม่เคยมีจริงๆก็ไม่เคยไม่เคยมีไม่เคยมีจริงๆนะไม่เคยมีจริงๆใช่
ทำไมตาแข็ง
ไม่เคยมีจริงๆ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 ไม่เอาไม่เอาไม่ช็อตแล้วพอเลิก
จริงๆนะ เอาต้องเอาเครื่องอันนี้มาวางว่าเครื่องจับโกหกอ่ะ เออ
ไม่มีจริงๆก็เออเพราะว่าทำงานทำงานบนหนึ่งคือเราทำงานบนความเชื่อใจกันและกันแล้วก็สองคือ
ไม่มีนะโอเคนะ ขอบคุณมากครับ
สอง
ที่เชื่อใจผม
ไม่สองคือเราทำงานโดยที่เราเคารพกันและกันด้วยมันผมว่าสองสิ่งนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับการทำงานร่วมกันจริง
สำคัญมากนะ
Okay.
ก็อย่างที่ภูมิพัฒน์เขาบอกนะฮะว่าเราเชื่อใจกันมากๆแล้วก็เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันเราให้เกียรติพี่ๆที่มาด้วยกันตลอดแล้วก็เราก็เชื่อใจกันอ่ะมันก็เลย น่าอาจจะไม่มี <laughs> หรือว่าผมไม่รู้ต้องไปต้องไปขยี้ถามเขาอีกทีเพราะว่าผมก็อยากรู้ไงเราจะได้ปรับปรุงตัว
ๆไม่มีไม่มี ไม่มีครับ
อ่า
ไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
อะไรของพี่อัพทำอะไรให้พี่เก้าขุ่นเคือง
เออ
ไม่มีอันนี้ผมกล้าตอบไปเลยว่าไม่มี
ตีนะ
นะแล้วสนิทกันขนาดนี้มีความลับอะไรต่อกันไหมคะ
ไม่มีฮะเล่าให้มันฟังหมดเลย
ก็ไม่ค่อยมีเออ
ใช่ เล่าเล่าจะให้มันฟังจนเป็นเราก็คุยกันแล้วเพราะว่ามันมันก็หยุดอยู่แค่เนี้ย
ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นขอความลับที่แฟนๆยังไม่รู้คนละหนึ่งอย่างได้ไหม
อย่าเลยครับ
ไม่บอก
อย่าเลยดีกว่า
ไว้ให้หลุดเองแล้วกัน
เพราะความลับมันก็คือความลับ
ใช่ไว้ให้หลุดเองแล้วกันนะ
ถูกไหม ถ้าเรามาบอกความลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป
อืม
Okay.
อ่านะ นิดนึง
ไม่มี
ไม่มีฮะ
ไม่ยอมหลุดเลยนะอ่าโอเค ซีรีส์ที่ที่ตอนพิเศษที่เราได้ปล่อยออกมาแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากจนถึงตอนนี้มีแฟนมง
อ๋อ
fan meet อย่างเงี้ยมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามจากตรงนี้อีกบ้าง
ตอนนี้ก็ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยก็ก็
ต้องรอติดตามเพราะว่า
ผมว่าเออต้องรอติดตามจริงๆครับผมเพราะว่า
เราบางบางโปรเจกต์อะเราก็ยังไม่สามารถบอกได้
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงด้วยแล้วก็ก็ถ้าถ้าอยากดูกันเร็วๆก็ฝากไป
เก้าอัพ
บอกผู้ใหญ่
The Next Journey เนี่ยที่
ฝากไปบอกผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้จัดคนไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องพี่คิงพี่บอสอะไรอย่างงี้ก็ฝากไปบอกด้วยนะครับผมก็
ใช่ ครับผม
หวังว่าจะได้เล่นด้วยกันอีกเพราะว่าที่เล่นด้วยกันมาก็
อืม
เอาจริงๆก็รู้สึกดีดีมากๆก็คือก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ นอกจากเป็นเพื่อนร่วมงานเราก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทไปแล้ว
อันนี้คุณพูดหมายถึงผู้จัดอ๋อขอบคุณนะ
ก็ พูดถึงคุณพูดถึงคุณพูดถึง คุณพูดพูดถึงคุณครับแต่ว่าถ้าตอนนี้คิดถึงกันอยู่ก็มี KaoUp The Next Journey ให้ดูได้ครับผมในช่อง
ใช่
YouTube ครับ
ก็ เก้า Up The Next Journey เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่หลังจากเราจบซีรีส์เราจบงานแฟนๆเนี่ยอาจจะเห็นแบบเราแค่หลังกล้องอะไรเงี้ยในกล้องในในซีรีส์ยังไม่เคยเห็นแบบว่า
ตัวเราจริงๆเออ
บุก แบบว่าตัวตนของพวกเราจริงๆแล้วพวกเราก็พยายามนั่นแล้วก็ตามตามชื่อของรายการเลยฮะเราก็จะพาไปเจอนั่นเจอนี่พร้อมๆกัน
ครับผม
ใช่
ก็ทำออกมาเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักพวกเรามากขึ้นจริงๆ
อืม ค่ะงั้นฝากถึงแฟนๆที่แบบคอย support เราสองคนหน่อย
ก็ อยากขอบคุณทุกคนที่ support กันมาโดยตลอดแล้วก็แบบอยู่เคียงข้างกันมาตลอดก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ตัวพวกเราสองคนเนี่ยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
หวังว่าจะได้ทำในสิ่งที่เป็นความสุขที่มอบคืนให้กับทุกคนได้อยู่แบบนี้ไปนานๆครับผม
อืมส่วนส่วนผมก็คล้ายๆกันแหละฮะเราก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนแล้วก็การสนับสนุนของทีมงานของเราด้วยแล้วก็
อืม ครับผม
เราเนี่ยถ้าได้โอกาสอะไรมาเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
อืม
ฝากถึง inter fan ด้วยได้ไหมคะ
นี่เลย
นะครับ uh, for you guys international fans uh, I'll
ดังอีกนิดดังอีกนิดดังอีกนิด
translate I'll translate all all all, all we have just said for you. Uh, thank you for all of your supports and all the love you have been giving us for so long. And we hope that we can bring you joys and happiness through our creations, no matter it's a vlog, it's a projects in futures, no matter what they are, we hope this will bring you happiness and all the projects will bring you happiness. Uh, thank you from bottom of our hearts.